พี่น้องครับ เมื่อกี้เห็นยาย พากันลุ่มซื้อแล้ว อ่า ซอยยายซื้อเอาเนาะซื้อบาทนี่เฮา
แม่นบ่ค่ะถือป่ะค่ะอันละจักบาทค่ะ
แม่แม่ขายจักบาทนี่
อันจักบาทค่ะ
อันหกสิบ
หกสิบเออขายเศร้า ขายเศร้าแม่เฮา
หกสิบบาท ค่ะ
อ๋อยังอีก
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะพี่โดนอันนี้ให้พี่โดนค่ะซื้อช่วยยาย
เพิ่นอุดหนุนซอยยายเพิ่น
ด้วยค่ะ
อายุปีครับเนี่ย
แปดสิบ
แปดสิบห้า อ่าคือแข็งแรงแท้ แปดสิบห้ามาขาย มาขายครับ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ยายเฮ็ดเองมาค่ะข้าวโพด
เราอยู่ที่ปตท
แข็งแรงค่ะ
หน้าโรงเรียนวาปี
ว่ามันมีลูกหลานที่ไหนบ่แม่นตะนี่
ฮะ
ลูกชายลูกชายเฮ็ดกับ
คือแข็งแรงมากเลย
แข็งแรงจัง
อืม
ไปดูไปซื้อกาแฟก่อน
ซื้อกาแฟ
ซื้อกาแฟก่อน
เพิ่นอยากกินใจจะขาดแล้วเมื่อกี้ถ้าโดนเป้าพ่น
เดี๋ยวไปซื้อกาแฟนะคะโดนจีบอล่อค่ะ
เป้า เป้า
โอเคค่ะยายขายเบิร์ดไว้ๆนะคะ
ครับ
แม่เสียพอค่ะ เจ้าไปทางน้ำให้มีผู้ซอยเฮียเธอหลายเด้อ ไปทางเหนือให้มีผู้ซอยคำเงินคำลังเข่าหวงเจ้าผู้เดียวนี่ล่ะ
โอ้ครับเดี๋ยวผมซอยแม่เดี๋ยวผมซอย
ความไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซอย
เด้อ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อลูก
โอ้ตาดูแม่ครับถึงวันที่หนึ่งจะมาหาเลย
มาหาไปหา
มาหาเลยแหละ เอาเลยแม่เอาเลย
ยายให้พอดคนเพิ่นถึง
เออครับครับ
เพิ่นเลย
เอาพ่อพ่อพ่อข้าวโพดข้าวโพดเราไปกินกิน กินต่อยเพิ่นก่อน
ขายถึงว่า
เลยเอาซอย
สิบบาท
ได้กู
กำลังที่จะตัดละสิบบาท
ย้ายย้ายปลูกเองเถอะ
ยายแม่ปลูกเองบ่หรือว่าจังได
ขายปลูกผัก
เขาก็จะปลูกให้เพิ่นเอามาขายเพิ่น
ผักติ้ว
ผักอีหยังนี่แม่เขาเอาไปกินกับหยังไดนี่
ผักติ้ว
เอาไปกินกับอะไร
ปนกับแก้วอะไร
อ่ะถือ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 
ก็ได้
ถือถือถือเดี๋ยวจ่ายตังค์
ต้มไส้ปลา
อีลาแลกเงินแน่ว่าแม่บ่มีเงินแน่ เบิ่งเนี่ยผมมีไป
เอาไปแลก
อีลาแลกเงินแน่ อีลาเอ้ยแลกเงินแน่ต่อยยาย ต่อยยายเพิ่นเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้อง แลกเงินแน่ต่อยยายยายบ่มีแน่
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
เออเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับพี่น้อง ต่อยยายเป็นสื่อก็เนอะ ครับ แม่ใจแล้วบ่ ฮะ
บาทผัก
อ่าเขาจะเอายังกินเลย พักติ้วเอาใจอันนี้ยังบ่ใจแม่ใจแล้วบ่
บ่
เอาถือก่อนยังบ่ใจถือไปอันนี้ใจแล้ว เอาอีก
เอาของใหญ่
ยายซอยยายเพิ่นนะ ซอยยายเพิ่นมีหยังเนี่ยแม่บักบุ้งไปแล้ว
แมวผักบุ้งไปกินกับตับกหุ่ง
เอออีหยังนี่
ใส่
อีหยังนี่
ผักกูดใบมะกรูดผักไส้กับ
เนี่ยนี่เอาไปเอาหยังกินกับหยังนี่
อันนี้
ผักไส้ออมออม
ออม
ปลา
ออมออมเนื้อ
เอาเอาไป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 ท่านตะแรงให้เฮ็ดกินเลย
ออมเนื้อออมหยังแซ่บ
บ่บ่บ่แม่ขายยังไงออมนี่ผักซี่ผักซี่เหล้าเอาผักซี่เหล้าน้ำเออ
ผักไส้
เอานี่เอาแม่
เดี๋ยวถ้าใส่ถุงถุง
เอาเอาถือไปก่อน
เออเอาไว้ก่อน
ผักซี่ผักซี่ผักซี่ต้นหอม
นี่
จักบาทนี่เออเขาคิดตังค์
นี่ผักกันบ่อนผักกัน
เอาอีตู
เด้
เอาปะ
เอา
เอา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 ยังอีกมา
หอม
หอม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 เออหอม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 มา
ผักกันว่าดีว่ายี่บูด
เอายังอีกบาทนี่
เนี่ยของดี
เป็นจังบาทเดียว
อันนี้ไอ้แม่แม่กินที่ตำหุง
เออแม่
รับตำหุ่งผักคน
อ่า
ก็ผักกูด
เออเออวางไว้
ใจแล้ว
ใจแล้วบ่ใจแล้วเอายังบ่ใจ
นี่ผักเทียม
นี่ยังนี่เกิดยังนี่
กระเทียม
คืออะไรนะ
กระเทียม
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 ใส่ตำหุ่งก็ได้ กินกับก็ได้เฮ็ดจังใดก็ได้ว่าแต่ใส่ปากแล้วยำมันก็แซ่บ
เอาจัดไปเอาเออเอาเออเอาแม่บอกอยู่สิแหละ
ใส่หมักปลา
นี่ก็
หมักวัว
ใส่ปลาเออ
ผู้ใด
ยังอีกยังอีกเอาเบิ่งเบิ่ง
นี่อีแม่เราแนะนำอยู่นี่
อ่าแม่อ่ะดูทอน
เฮ็ดหม่ำวัวแซ่บแซ่บหม่ำปลาก็แซ่บเฮาไปมันนี่
เบิดแล้ว
คนเลยแม่ก็มีแต่ผักเทียม
แล้วผักบุ้ง
ของของอีแม่อะไรมันมุน
พอแล้วผักบุ้งเอาแล้วแม่
เอาแล้วแม่
นี่เอาแล้วค่ะผักบุ้งเลยแล้ว
เอายังไปดีแม่
นี่แล้ว
คือร้านถึงว่า
อ่ามา
ผักบุ้งเลยแล้ว
มามามาซอยแม่เพิ่นอุดหนุนบัตรนี่
ก็ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อ
เออเอาเนี่ยเธอจักบาทดิ
เป็นจังบาทไล่ไล่ไล่
อะไรจักบาทแม่อะไรจักบาท
อันนี้ไทยเกี่ยวแล้วไล่ไปเกี่ยวเกี่ยวเขาเขา
อะไรสิบ
เขาตังให้บัดนี้
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เจ็ดสิบบาท
อ่าโอเคใส่ถุงใส่ถุงแม่ใส่ถุง
ถือไว้เดี๋ยวถุงใส่
พอแล้วแม่ใส่ถุงพอแล้ว
ร้านมา
อีแม่มากก็ไผ่ย่ำย่ำย่ำมาก
ยังมากเลยเนี่ยเจ็ดแปดสิบห้าปีป่ะโถ
มา
แปดสิบห้าปี
เพิ่นมาส่งสิออกมาส่งสิ
แม่มาจากไหนนี่
แย่นะเราพุทโธ
หือ
มาสักละ
อืม
ยายคนวัดไปวัดไปนะ
แปดสิบห้าเนาะ
ยาย
โอเคโอเค
บ่มีหอนมีได้ยิน
เก่งแรงแข็งแรงแม่แข็งแรงสุดยอด
ขอนเพิ่นหวดว่าหันเพิ่นถือเลข
โอ้ย
ถือเลข
อ่ะแล้วได้กับแปดเจ็ดสิบบาท
แปดสิบ
แปดสิบบ่แม่อ่าแปดสิบอ่าแปด อ่าจะได้แปดสิบบาทแม่
เอาเจ้าแม่ถึงเด้อ
ใส่ถุงครับ
ไล่เด้อเสีย
สี่
ไล่ไม่ถือแม่ด้วย
อะไรก็นับเลยแม่ก็ได้จะบาทแปดสิบ
ห้า
แม่นับแล้วนับอีกเนาะ
หกเจ็ดเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบ
ให้ไปเลยร้อยหนึ่ง
อ่าครบยัง
ครบแล้ว
เจ็ดสิบเลยแม่แม่เจ็ดสิบบาทเด้ อ่านี่ผมให้แม่เด้อ บ่บ่ต้องทอน
มาต้องเพราะ
โอเคบ่
อยู่บ้านใด
เออโอเคแม่บ่มีหยังซอยกัน
จอยกัน
บ่ต้องทอนเด้อเก็บไว้กินข้าว
จ้า สาธุให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
อ่าอย่าบายบายผมจะปราบ <laughs> ครับครับ
ไปทางน้ำมีผู้ซอยเฮีย
ซอยแม่เราไว้กินข้าว
ไปทางเหนือให้มีผู้ซอยคำเงินคำลังเขา
สาธุ
เจ้าผู้เดียว ความเจ็บจะได้ความไข้ด้วยนี้ คันนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นตื่นขึ้นให้ได้เงินแสน แบนมือไปให้ได้แก้วให้มีโชคเงินไหลท้องน้องไหลมาเด้อ
สาธุแม่ครับของครับของครับของครับ
หลานเอ้ย
ครับครับครับ
อยู่เมียงใดลูกนะ คนงามเ
ครับ อาซอยแม่แล้วแม่บ่ต้องเด้อเออต้องไหวผมดอกเดี๋ยวผมจะเท่า
ไปเด้อค่ะ
ไปได้บ้านแม่
ไป
อืม
ขายหมดเร็วๆ
ไปเบิดได้เร็วเด้อแม่เด้อผู้ใดมา
ไปรับบัตรในบ่อน
ผู้ใดผู้ใดมามากอะครับ
ไปเข้าไป
มาที่อะไรนะ
ไปเสลภูมิร้อยเอ็ด
ตุปตท วาปีปทุม
ไปน้ำหมอลำ
จังหวัดหยังวะเนี่ย
ผู้ฉันไปผู้ฉันไปนำหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
จะถามมาเด้อ แม่อยู่สาวน้อย
นี่
จ้า
เพชรบ้านแพง
มื้อนี้สิไปลำอยู่เสลภูมิร้อยเอ็ด
อืม
โอ้ยอยากไปฟังเด็ก
เราอยู่ที่หน้าโรงเรียนวาปีปทุมพี่น้อง
อีแม่อีแม่อยู่อยู่ไกลอันตำบลเสียโกกบ่
ได้อยู่
จ้าเดือนพฤษภาเด้อ
ยัง
อ่าไปหาไปหา
บ้านบ้านหนองแสนก็ได้มา
นี่
อืม
จ้าบ้านเสียโกกก็ได้มาเดือนพฤษภาเด้อแม่เด้อ
เอ้ยแม่หันไปดีจ้า
อืม
จ้าจังไป
เอาผักไปขายน้ำ
หาไปเอาพักเอาพักไปขายน้ำ
นะไปขอว่าเอาผักไปขายน้ำทีละ
ครับ ครับแม่ครับครับเดี๋ยวจะซอยอุดหนุนดอกแม่
ลูกชายนะเราดี
แม่พอซอยอุดหนุนผมก็จะซอยขายนะ
ไป ไปไปซอยขาย
ครับผมครับ
แม่อยู่บ้านหนองทุ่ม อันเขาแม่ยอม ตำบลหนองทุ่มพัฒนาหมู่หก
อืม
โมโห
บ้านเลขที่ห้าสองทับหนึ่ง
อ๋อครับ
หมู่หกจ้ะไปยามแม่เลยเด้อ
จ้ากันไปใกล้เนาะแม่เนาะ
อืมไปซอยซอยแม่มา
บ้าน
บ้านหนองทุ่ม
เอ้า
ตำบลเสีย
เรียเบอร์บ่
อยู่ มายังนะ
คลิปนี้ไว้สมินเด้อครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ
จ้าค่ะ